ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมงคลทริคกับจินนี่ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำทริคง่ายๆ สี่ ขั้นตอนในการเช็คสภาพรถก่อนการเดินทางค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำการเช็คสภาพรถก่อนการเดินทาง สี่ ขั้นตอนหลักง่ายๆนะคะ ที่ผู้หญิงอย่างเราก็สามารถเช็คได้ค่ะ ในการเช็ค สี่ ปัจจัยหลักคือ ไฟ น้ำมัน เบรก และลมยางค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเช็คระบบไฟนะคะ เริ่มแรกด้วยการเปิดสวิตช์รถก่อนเลยค่ะ ดูที่หน้าระบบของรถนะคะ ตัวนี้เราสามารถเช็คน้ำมันเชื้อเพลิงรถได้ด้วยนะคะ ตัวนี้คือน้ำมันเต็มนะคะ แล้วก็หน้าระบบของเราปกติดีค่ะ จากนั้นเรามาเช็คไฟเลี้ยวกันนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายก่อนเลยค่ะ ไฟเลี้ยวด้านซ้ายปกติดีค่ะ ด้านขวาค่ะ ไฟเลี้ยวด้านขวาปกติดีค่ะ เปิดไฟนะคะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟสูงค่ะ ตัวนี้นะคะนอกจากวิธีเช็คที่หน้าระบบแล้วนะคะ เรายังสามารถเช็คกับตัวรถได้ว่าระบบไฟของเราสามารถใช้งานได้จริงหรือเปล่า โดยการวิธีการง่ายๆนะคะ เดินจากตัวรถ ห้าเก้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วนั่งยองๆลงค่ะ ค่ะ เราจะเห็นนะคะว่าไฟด้านซ้ายและด้านขวาปกติดี ทำให้เราสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเช็คระบบไฟท้ายนะคะ ซึ่งระบบไฟท้ายจะมี สอง ระบบก็คือ ระบบไฟเบรกและไฟถอยเช่นกันค่ะ ไฟเบรกนะคะ ปกติดีค่ะ ต่อไปเป็นไฟถอยนะคะ ปกติดีเช่นกันค่ะ ในการเช็คระบบง่ายแบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัยนะคะ ในการเช็คลมยางค่ะ หากว่าเราไม่มีเครื่องมือในการเช็ค เราสามารถเช็คได้อย่างง่ายๆ โดยการดูที่ข้อมูลด้านข้างของตัวรถนะคะ อย่างรถคันนี้จะแจ้งว่าลมหน้า สามสิบสอง และลมหลัง สามสิบห้า ค่ะ เท่านี้ง่ายๆ เราก็สามารถเติมลมที่จุดเติมลมของศูนย์บริการได้ง่ายๆเลยค่ะ หรือถ้าหากว่าใครยังไม่ทราบไม่มีติดด้านข้างแบบนี้ เราสามารถเช็คได้ที่จุดเช็คลมยางของปั๊มน้ำมันต่างๆได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเช็คระบบน้ำก่อนการเดินทางค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการเช็คระบบน้ำต่างๆที่เครื่องยนต์นะคะ ในการเช็คระบบเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้เราจะเช็คระบบน้ำต่างๆนะคะ อันได้แก่น้ำมันเครื่อง น้ำมันเบรก น้ำปัดน้ำฝน น้ำกลั่น แบตเตอรี่ และหม้อน้ำค่ะ อันดับแรกนะคะ เราจะเช็คที่น้ำมันเครื่องก่อนเลยนะคะ ในการเช็คนะคะ ผู้หญิงอย่างเราสามารถเช็คได้ง่ายๆเลยนะคะ คือดึงตัวนี้ขึ้นมานะคะ มันจะมีจุดบอกนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าขึ้นมาสองจุดนะคะ แปลว่าน้ำมันเครื่องของเราได้มาตรฐานสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ นี่นะคะ สองจุดนะคะ ถึงจุดที่กำหนดไว้ ล็อกที่สองพอดีนะคะ ถือว่าได้มาตรฐานค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำมันเบรกนะคะ ตัวนี้เขาจะมีจุดบอกเรานะคะ เป็นจุดที่มีคำว่า แม็ก นะคะ ตรงนี้นะคะ ถึงคำว่า แม็ก ถือว่าใช้งานได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นน้ำปัดหน้ากระจกของเราเองนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีคำว่า full อยู่นะคะ ถ้าเราถึงจุดของคำว่า full นะคะ ก็คือใช้งานได้ปกติค่ะ หรือว่าเราจะเปิดดูก็ได้นะคะว่าระดับน้ำโอเคไหม ถ้าขาดก็สามารถเติมน้ำสะอาดลงไปได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำกลั่นแบตเตอรี่นะคะ ตัวนี้นะคะเขาก็จะมีจุดบอกเรานะคะ เราสามารถดูด้านข้างได้เลยนะคะ เปิดออกมานะคะ แล้วก็ดูที่ขีดด้านข้างนะคะ ถ้าถึงขีดที่หรือว่าจะดูด้านหน้านี้ก็ได้นะคะ เขาจะมีขีดบอกเราค่ะ ก็สามารถใช้งานได้ปกติค่ะ ต่อไปเป็นการเช็คน้ำในหม้อน้ำนะคะ ตัวนี้เราก็สามารถเปิดออกดูได้เช่นกันค่ะ แล้วก็จะมีจุดที่มีคำว่า max เช่นกันนะคะ บอกไว้นะคะ หรือคำว่า full นะคะ บางรุ่นจะเป็นคำว่า full นะคะ นี่ค่ะ ก็คือปกติสามารถใช้งานได้ปกติ แค่นี้เองนะคะ ง่ายๆที่ผู้หญิงอย่างเราก็สามารถทำได้ก่อนการเดินทาง เวลาเดินทางเราก็จะได้สบายใจ ไม่กังวลว่ารถจะเป็นอะไรระหว่างทางหรือเปล่า ทำให้เราถึงจุดหมายโดยปลอดภัยและสวัสดิภาพค่ะ ก่อนการเดินทางอย่าลืมเช็คสภาพรถ อย่างที่เราแนะนำนะคะ ด้วยความห่วงใยจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ สวัสดีค่ะ